นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกลงค่ะ พริกลงนะคะ เปียกไว้แล้วนะคะ ค่ะ ปรุงรสนะคะ ยายปณีก็เตรียมน้ำมะเขือปะขามเปียกไว้แล้วค่ะ เปลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกลงค่ะ พริกลงนะคะ ยายปณีก็จะแช่มะขามเปียก พริกเยอะไปค่ะ พริกเยอะไปเนาะ เผ็ด แต่ก็ไม่รู้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเนาะ พริกลงไปผัดค่ะ พริกลงไปผัดนะคะ ตามด้วยปลากระป๋องค่ะ ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ ให้หอมกับกระเทียมเหลืองก่อนค่ะ เพื่อการหอมนะคะ มัน ยายปณีก็จะแช่มะขามเปียก ยายปณีก็จะแช่มะขามเปียกไว้แล้วนะคะ ก็รอให้หอมมันเหลืองค่ะ หอมมันเหลืองนะคะ เปลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกลงค่ะ พริกลงนะคะ พริกเยอะไปค่ะ พริกเยอะไปเนาะ เผ็ด แต่ก็ไม่รู้ ปณีจะทำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริกปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกลงค่ะ พริกลงนะคะ เยอะค่ะปลากระป๋องกระป๋องมันก็เยอะนะคะ พอๆกันกับพริกเลยค่ะ แค่นี้เราก็ปรุงรส เยอะค่ะปลากระป๋องกระป๋องมันก็เยอะนะคะ พอๆกันกับพริกเลยค่ะจะได้หอมๆค่ะมันจะได้หอมๆ ถ้าเราไม่เจียวให้หอมนะคะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนค่ะ รสชาติมันก็จะเปลี่ยน เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็จะเอา พริกลงไปผัดนะคะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็จะเอา พริกลงไปผัดนะคะ ให้หอมกับกระเทียมเหลืองก่อนค่ะเพื่อการหอมนะคะมันคะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็จะเอา พริกลงไปผัดนะคะ เปลี่ยนนะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ หอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกลงค่ะพริกลงนะคะ กระป๋องค่ะ เนาะ พริกลงไปผัดค่ะพริกลงไปผัดนะคะ ตามด้วยปลากระป๋องค่ะตามด้วยปลากระป๋องนะคะ ค่ะปรุงรสนะคะเย็นวันนี้ก็เตรียมน้ำมะเขือปะขามเปียกไว้แล้วค่ะ วันนี้จะทำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริกปลาเอาลงไปเจียวก่อนค่ะเอาลงไปเจียวก่อนนะคะ เอาลงไปเจียวก่อนค่ะเอาลงไปเจียวก่อนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็จะเอา พริกลงไปผัดนะคะ พริกค่ะ หัวหอมนะคะซอยไว้แล้วค่ะซอยไว้แล้ว หอมกับกระเทียมนะคะ แยกไว้แล้วนะคะ ก็รอให้หอมมันเหลืองค่ะหอมมันเหลืองนะคะ กระป๋องค่ะ พริกค่ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ พริกค่ะ หัวหอมนะคะซอยไว้แล้วค่ะซอยไว้แล้ว หอมกับกระเทียมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะไว้แล้วนะคะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็จะเอา พริกลงไปผัดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะได้หอมๆค่ะมันจะได้หอมๆ ถ้าเราไม่เจียวให้หอมนะคะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนค่ะ รสชาติมันก็จะเปลี่ยน ก็รอให้หอมมันเหลืองค่ะหอมมันเหลืองนะคะ เอาลงไปเจียวก่อนค่ะเอาลงไปเจียวก่อนนะคะ นี่ค่ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็จะเอา พริกลงไปผัดนะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริกปลานะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ หอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกลงค่ะพริกลงนะคะ เอาลงไปเจียวก่อนค่ะเอาลงไปเจียวก่อนนะคะ ให้หอมกับกระเทียมเหลืองก่อนค่ะเพื่อการหอมนะคะมัน